ดูไอโอ๊ตก็ได้ดูไอโอ๊ตก็ได้
โอ๊ตมา3 ทุ่มเลย
นี่ไม่รู้จักเลยสักคนนึง
มันเป็นเด็กเลย มันเด็กอยู่รู้จักกับโซฟา เฮ้ยมันรุ่นเก่า
Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดได้ไหม จะคิดว่าฉันหรือเปล่ากลัวฉันเองจะคิดคนเดียวไปไกลที่ฉันทำเป็นเฉยเฉยเกินไปก็แค่กลัวว่ามันจะดูไม่ดีแต่เธอไม่เคยไม่เคยจะแย่ละเธอช่วยน่ารักน่ารักแต่น่ารักและฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเธอช่วยเป็นคนที่เดินให้ก่อนได้ไหม ไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยัง ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดังถ้าไม่มีใครฟังสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel Just so that I know that this is real. Baby can you kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby let me in a little. Please tell me how you feel little. ยิ่งรอนานๆมันเริ่มจะร้อนใจ อาการของฉันยิ่งน่าสงสัย Let's go! Baby, let me speed up. All of the feeling that won't let up. ที่มันเป็นไม่สั้นที่จริงแล้วฉันก็สั่นสั่นสั่น But actually baby I want you right now เธอจะเข้าใจหรือยัง ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดัง ถ้าไม่มีใครฟังสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel Just so that I know that this is real. Baby can you kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม I can see those scary eyes really wanna try to hide. Feeling for me isn't it true? Baby can you please just let me know? Don't be shy, don't be shy, oh yeah. Kiss me, kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel Just so that I know that this is real. Baby, can you kiss me, kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดบอกได้ไหม
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ HoopBNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ PeakBNK48 ค่ะ สวัสดีค่ะ JewBNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ LBNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ArleeBNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ EveBNK48 ค่ะ โอเค วันนี้เราได้แขกมาเต้นให้กับพวกเราด้วย ไหนพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
คือน้องๆทุกคนกันน่ารัก
มาเร็วขึ้นมาข้างหน้ากับพี่เร็ว
เต้นกันเก่งมากเลย
ใช่
ไหนขอสัมภาษณ์เจ้าตัวเล็กหน่อยสิ
ตื่นเต้นไหมคะ เป็นไงบ้างคะ ซ้อมนานไหมคะเพลงนี้
ซ้อมนานค่ะ แต่ว่า ไม่กี่วันก็ต้องมาโชว์แล้วค่ะ
โอ้ยแปลว่าน้องเก่งมากๆ ทำผมสีเขียวด้วย ไหนเต้นโชว์พี่หนึ่งฮุกได้ไหมคะ มาหนึ่งสองสาม Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันนั้นได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดได้ไหม
อนาคตรุ่นเจ็ด
เก่งมากมากขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
ใช่น้องๆทุกคนเก่งมากเลย
ขอบคุณที่มาสร้างสีสันให้กับพวกพี่นะคะในเพลงนี้ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
อ่ะและที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะคะ ก็คือเพลง Kiss Me ของ BNK48 นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามางานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราไม่ได้มาเพลงเดียวแน่นอนค่ะทุกคน
ว้าว เพราะเราเตรียมเพลงที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันมากๆ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลย
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ศรีราชา
Yes
ที่ทะเล
Yes
เราเอาเพลงอะไรมาคะ
เพลงแบบ feel ดีๆ ริมทะเลเฮฮาปาร์ตี้ใช่ไหม
ใช่
เดาออกไหมถ้าเดาออกขอเสียงดังๆหนึ่งรอบว่าคือเพลงอะไรหนึ่งสองสาม คะแนนต่อถูกซะด้วย
จริง
อ่ะ
เดาเก่งมาก
เดาเก่งมากเลย
เข้า blocking ก่อนเผื่อ
เดาใช่
โอเค เดี๋ยวพี่มอบตำแหน่งนี้ให้กับน้องอาหลีในการส่งเข้าเพลงต่อไป
ได้เลยค่ะ
พี่ขอเสียงหวานน่ารักที่สุดในโลก
ได้เลยค่ะ คุกกี้เสียงไทย อาหลีส่งเข้าเพลงให้พี่หน่อย
ไปค่ะ ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากพวกเรา BNK48 ด้วยนะคะ แล้วก็ขอเสียงดังๆทีนึงได้ไหม Let's go!
ท้องฟ้าสวยๆใสๆที่ดูสว่างจ้าและท้องทะเลสีครามที่คู่กับท้องฟ้านี้มีคนดวงตะวันไม่ได้เพิ่งเจอสักที ยังคงเหมือนเดิมมารวมกันให้เข้ากันภาพนี้บอกเป็นทางไม่ได้คิดไม่อาจตอนที่รอเธอนั้นก็เธอนะมันก็ดูเข้ากันดี ก็เธอกับฉันเหมือนเราสนิทเสียจนมากเกินไปคอยหยอกล้อเล่นกันประจำแบบนี้ทั้งปี หากในทุกทีที่ฉันและเธอต้องทำหน้าจริงจังใส่กันเมื่อไรและไม่ยอมเธอขึ้นมาอย่างนั้นไม่รู้ทุกที ถ้าเชื่อเธอสุขีนั้น เพียงข้อความส่งเธอไม่ไปความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมี SMS ลองอัพรูปเธอไป ภาพของกันแต่แอบเห็นเงาของใครบางคนที่มีขึ้นมาลางๆแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย ถ้าเชื่อเธอสุขีนั้น เพียงข้อความส่งเธอไว้ไปความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีได้รีพลายจากเธอมาด้วยลา เป็นรูปของแตงโมรูปหนึ่งสะท้อนภาพของฉันที่พยายามจะเคลียร์ แต่คนที่ตอนนี้ฉันชอบมากที่สุด กับคนที่ตอนนี้ฉันชอบมากที่สุด 皆さん声をお聞きくださいね。
ตามรักข้างใน ที่กำลังได้เวลา บอกเธอให้ไวๆบอกตัวเองไว้รวบรวมความกล้า ต้องทำตอนนี้สิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงหน้า ให้ฉันทำให้เธอได้ลบเรื่องที่มันคาใจ บอกให้เธอรู้ชัดๆได้ไหมทั้งที่มันก็พูดง่ายๆแค่นี้อย่ามาลังเลปล่อยมันหันไปแล้วก็เหมือนเดิมทุกที ทุกที ต้องเชื่อในตัวของฉันต้องซื่อสัตย์ เท่านั้นแรงกระตุ้นของฉันพูดกับเธอบอกเธอตรงนี้ 大好きだ君が大好きだจะรออะไรออกวิ่งตามไปสิไปสิ大好きだずっと大好きだตะโกนตะโกนสุดเสียงไปเท่าที่มี大好きだ君が大好きだจะเป็นจะตายปวดหัวปวดใจทุกทีแต่จะไม่ยอมไม่ยอมแพ้หรอกโอ้ก็ได้อย่าลงโด大好きだ君が大好きだจะรออะไรออกวิ่งตามไปสิไปสิ大好きだずっと大好きだตะโกนตะโกนสุดเสียงไปเท่าที่มี大好きだ君が大好きだยังไงยังไงช่วยรับความรักกันสักที大好きだずっと大好きだตะโกนตะโกนฝากสายลมช่วยบอกเขาที大好きだ君が大好きだจะเป็นจะตายปวดหัวปวดใจทุกทีแต่จะไม่ยอมไม่ยอมแพ้หรอกโอ้ก็ได้อย่าลงโดจะอายจะอายทำไมมันไม่ช่วยหรอกบอกบอกต้องบอกต้องบอกไปซะ ก็ชอบให้รู้ว่าชอบไม่ดีกว่า ก็ชอบให้รู้ว่าชอบไปเลยนะก็ชอบให้รู้ว่าชอบไม่ดีกว่า พูดออกมาสิพูดออกมาสิพูดตรงตรงว่าเธอจะได้ตาสว่าง
โอเคค่ะ โอ้ my god คนเยอะมาก
จริงค่ะ บอกเลยว่าคนเต็มมาก
ใช่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก คือตั้งแต่ขึ้นเวทีเราก็เห็นคนคือหนูขาสั่นมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เสียงเชียร์ดังมากเก่งมากเลย
นี่แหละ
เรามาแนะนำเพลงเมื่อกี้กันไหมโอเคได้เลยเพื่อน
ใช่ อ่ะเพลงที่เพิ่งจบไปคือเพลงอะไรคะแอล
เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ เพลงแรกคือเพลงอะไรคะน้องอลี
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของ BNK48 นะคะ อัลบั้มที่ 5 ค่ะ #สุกินันดาค่ะ ใช่ แล้วเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรคะ
เพลงต่อไปนะคะ
พี่แอล
คือเพลงโอโกเอะไดมอนโดถ้าชอบ
ให้รู้ว่าชอ
ว่าชอบ
บ ใช่ซึ่งเพลงนี้ก็ไม่ค่อยได้เอามาออกมาข้างนอกเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช
แล้วคิดมัน่ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบยังจำกันแบบยิงมิกได้อยู่
ใช่
ทุกคนแบบยิงมิกกันสนั่นมากชอบ
ใช่ไหมแบบปกตินี้
ไม่ปกติ
เกียวกริมแต่วันนี้คือ energy มามากเลย
อีฟทำไมคุณดีดเป็นผิดปกติ
เฮ้ย ทำตัวปกติ
คือปกติไม่ใช่แบบนี้
เป็นอย่างนี้แหละอย่ามามัว
เออ
งานมันมาปาร์ตี้สังสรรค์นี่เขามีงานดีๆมาให้เราได้มาเข้าร่วม่กันใช่ไหม
ใช ใช่บรรยากาศก็คือแบบคือเอาจริงป่ะ
ใช่ วันนี้คนเยอะมาก
ใช่
ใช่แบบเยอะมากมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่นั่งดูอยู่แบบรอบนอกก็มีนะคะใช่ไห่
ใช
ม
ใครก็ได้สอนแนะนำภาษาญี่ปุ่นหน่อยแนะนำตัวภาษาญี่ปุ่น
อัน นี่แอลลูแอลลูอะ
นี่ก็ สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK นะคะ ก็คือこんにちは私たちは BNK48 です
งั้นเดี๋ยวครั้งนี้ให้แอลเป็นคนนำพูดใช่สองสาม
ใช่หนึ่งสอง
こんにちは私たちはBNK48 です
BNK48
ถือว่ามาถูกทางเราพาแบบสาวจากญี่ปุ่นมาเลยนะคะ
ใช่ นอกจากสาวจากญี่ปุ่นวันนี้เราพาน้องๆเจนใหม่มาออกงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยเป็นไง
ใช่เป็นเกียรติมากๆใช่ไหมน้องๆเป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
หุยตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่า แบบตอนขึ้น stage debut ก็ว่าเยอะแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าแบบเยอะกว่าตอนนั้นอีกก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาออกงานนี้ค่ะ
วันนี้พี่ต้องเห็นน้องอาหลีเต้นแบบใหญ่ที่สุดที่คนที่เกาะอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นต้องเห็นน้องอาหลี
ถ้าเห็นแล้วส่งเสียงกลับมาด้วยนะคะ
นี่
ไม่หรอกคือทุกคนหันไปเพราะว่าอยากเห็นคนที่เกาะต้นไม้
ใครกันที่เกาะต้นไม้อยู่ตรงนั้น
บางทีอาจจะเป็นน้องฮูป
โอเค เฮ้ย แยกล่าง
ไหนน้องจิวเป็นไงบ้างคะน้องจิวเป็นไงบ้าง
อ่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเพราะแบบในบรรยากาศอะมีแบบเหมือนของกินด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวตรงบูธนี่ก็มีทั้งของกินแล้วก็
เพราะว่า
แบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยถาม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเต้นเสร็จอยากจะไปแบบแวบหาของกิน
จริง ใช่ เพราะว่าแบบ
มีใครไปกินอะไรมาบ้างแล้วปะคะ อ้าว
สาเกนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ควรกินตอนนี้ไม่ได้เลย
ใช่ไหมอีฟ
ใช่ ทำไมเป็นหนูล่ะ เฮ้ยเราเขาเรียกตอนนี้เรา energy เยอะเพราะว่าเราตื่นเช้า
เฮ้ยไม่เราตื่นเต้น
ตื่น
หน้าแดง
ด้วย
เต้น
แดง
ตื่นเต้น
เนี่ย นี่ทุกคนแก้มแดงหมดเลย
อ่ะ
หนูยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ต้องแก้ต่างอะแก้มแดงเพราะเราปัดแก้มไง
ใช่ปาดแก้มมา
ปัดแก้มเต้นมาหลายเพลงด้วยก็แบบโอ๊ยเหงื่อองเหงื่อออกอะไรบ้
ใช่ ใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่างานนี้เขาบอกเลยว่าเขาแบบจัดเต็มยิ่งใหญ่มากๆให้ทุกคนได้แบบพอจบงานพวกหนูเสร็จแล้วปุ๊บยังไปเดินดูต่อได้ยังมีบูธอาหารมีบูธอะไรต่างๆให้ดูอีกใช่ไหมคะแอล
จริงเลยค่ะ คือหนูเดินตอนหนูเดินผ่านคือแบบร้านอาหารน่ากินหลายร้านมาก
จริงอยากจะแวะมากเดี๋ยวจบปุ๊บเดี๋ยวอาจจะแอบไปแวะบ้าง
จริงๆหนูก็อยากกินแต่ว่ากลัวใส่ชุดไม่ได้หนูก็เลยต้องอดใจไว้ก่อน
เฮ้ยงั้นไหนๆน้องก็แบบจับตารอแล้ว เราไปกันต่อเลยไหม
เออเราถ้าเราช้าเราอาจจะไม่ได้ไปแวะบูธไง
ใช่ เดี๋ยวอีฟรีบนะ เดี๋ยวอีฟรีบ
รีบไปไหน
รีบกลับบ้าน มามามา
ค่ะถ้าทุกคนพร้อม เอา ใช่
โอเค
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะ มิไรโตวะครับ
วินาทีจากนี้ ไม่ว่าจะพรุ่งนี้ หรือว่าจะปีไหน ไม่ใช่เลย เพราะต้องเริ่มแล้ววินาทีแรกตอนนี้ต่างหากทุกอย่างที่เห็นทุกอย่างในตอนนี้มันก็เหมือนเป็นอดีตไป มองไปบนนั้นท้องฟ้าสีครามขอบฟ้านั้นมันเริ่มจบตรงไหน สิ้นสุดตรงไหน ก้อนเมฆบนฟ้าไม่มีบ้างเลยมันจะเชื่อมโยงจนถึงอวกาศไหนไกลไกลแค่ไหน กว้างไกลมากมายเหลือเกิน อย่ากลัวอย่าท้อใจอย่าเก็บเอาไว้เลยถึงแม้จะมองไม่เจอไม่เห็นขึ้นไป เส้นทางเดินอยู่ตรงนี้ต้องก้าวไป มีไรต่อว่า วินาทีจากนี้ ดังเม็ดทรายที่ไหล ที่ผ่านไปในนาฬิกาทราย ไม่ว่าจะไหลลงมาหรือที่หยุดนิ่งรออยู่ เก็บระหว่างนั้นคือปัจจุบันตอนนี้เลย มีไรต่อว่า วินาทีจากนี้ ไม่ว่าจะพรุ่งนี้ หรือว่าจะปีไหน ไม่ใช่เลย เพราะต้องเริ่มแล้วนะตอนนี้เรามารักกันเถอะ แต่จะเฝ้ารอไม่ได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยพวกเรา
ไม่ตัว วินาทีจากนี้ ดังนั้นสายที่ไหล ที่ผ่านไปในนาฬิกาทราย ไม่ว่าจะไหลลงมาหรือที่ยังรออยู่ ก็จะว่านั้นคือปัจจุบันตอนนี้เลย ได้ตัว วินาทีจากนี้ ไม่ว่าจะพรุ่งนี้ หรือว่าจะปีไหน ไม่ใช่เลย เพราะต้องเริ่มแล้วนะตอนนี้เรามารักกันเถอะ จะเฝ้ารอไม่ได้แล้วเรามาเริ่มกันเลย แล้วการนี้จะเป็นอนาคตของพวกเรารุ่นต่อไป
BNK48 จงเดินไปข้างหน้า Got it เราจะเดินไปข้างหน้า Got it ตรงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นรอเราอยู่ข้างหน้า เราจะเดินบนทางแห่งความหวังของเรา สิ่งที่ขวางทางเราคือ River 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 ความกันและข้าม River โชคชะตา River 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 มันคือบททดสอบ River หมดแต่ลังเลกันไปไหม มั่นใจสิว่าทำได้ เรามาเริ่มเลยทำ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 ไปสิก้าวไปข้างหน้า Believe yourself ก้าวไปก้าวไป ข้ามไปข้ามให้ได้ แม่น้ำกว้างใหญ่โฮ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  แล้วอะไรที่คนตั้งนั้น ที่เห็นอยู่ไกลแสนไกล ยิ่งได้เห็นทางก็ยิ่งไกลเหมือนหมดแรงก้าวต่อลองมาดูก่อนยิ่งไปเอาเธอต้องเก็บมันขึ้นมา จงเป็นพลังเราลองความหิน ไปไกล ที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นแม่น้ำที่กำลังรินไหล กว้างใหญ่ แต่ดูไกลลิบตาไป แม้จะมืดจะมิดสักเท่าไร มันจะไหลรุนแรงสักเท่าไร อย่าได้หวั่นกลัวเลยกับปัญหาและแม้ต้านมันไม่ไหวไม่ต้องกลัว
ฝั่งข้างหน้าอีกไม่ไกลเชื่อใน สิ่งที่เธอ นั้นมีอยู่จงเชื่อมัน Get it right. จงอย่าบอกตัวเองว่าเราคงจะทำไม่ได้ ถ้าไม่ลองเธอคงไม่รู้ว่าทำได้ มีแต่เดินก้าวต่อไปให้ถึงที่สุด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 จงก้าวเดินลงไปบนหนทางที่เลือกไว้ก็หัวใจเธอเธอต้องเข้มแข็งไว้ กำลังจะไหลผ่านหยาดเหงื่อและน้ำตาที่ไหล ถึงจะผิดจะพลาดและพลั้งไป และอาจจะเสียน้ำตา มาเท่าไร ต้องแก้ปัญหาตรงข้างหน้า อย่าทำควรอยู่แบบนั้น กับความฝันนั้นและต่อไปต้องข้ามผ่านข้ามแม่น้ำที่กั้นขวางจงข้ามไป ข้ามไปข้ามไม่ได้ You can do it.
Oh my god. ไปกันนะคะ ไป ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ไป ร้องได้
ใครรู้จักเพลงนี้เต้นไปด้วยกันร้องไปด้วยกันนะคะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างไหมแอบสนใจไม่นิดนิดแต่ดูเธอฉันใช่ไหม เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องสีกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะจะเดินอยู่ทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนะเธอคงจะไม่สนใจ เอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ใช่เธอไม่แน่ใจ Yeah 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 เมื่อฉันนั้นไม่คว้าไปก็เสียใจ ยังคงบรรเลงไม่มีวันเวลา เพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นในใจมีอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในความต่อไป รักไม่รักก็ต้อง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้สักตา Fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะ อยู่อีกสักนิดปาฏิหาริย์เมื่อดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิด ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง Let's go พร้อมกันไปหายใจไปนะคะ Let's go
Come on, come on, come on, come on, baby. 恋する fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เธอจะดีลองวัดกันดูเสียงใจคงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาโตโน fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์มันชะตาไม่รักไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
เอ๊ะสนุกสนานกันเลยทีเดียว
สนุกมากเลยค่ะวันนี้
บอกเลยว่าจริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่เราเอามาเป็นแบบ special อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่แบบเห็นว่าทุกคนคงจะชอบเพลงนี้มากๆรวมถึงเป็นเทศกาลญี่ปุ่นและเพลงนี้ก็ดังที่ประเทศญี่ปุ่นมากๆเลย
ใช่ จะไม่มีเพลงนี้ได้อย่างไร
ใช่ วันนี้เราก็เตรียมมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่รู้จักเพลงนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ และที่สำคัญต้องขอบคุณงานศรีราชา Japanese Festival ด้วยนะคะ ที่เชิญพวกเรา BNK48 มา
ขอบคุณมากๆเลย
หวังว่าเราจะได้มาจอยกันแบบนี้ทุกปีนะคะขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่มาหานะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนสนุกกันหน่อยนะคะ
อุ๊ยเรามาถ่ายรูปกันไหม
ได้
ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ไหมคะ
เป็นที่ระลึกหนึ่งทีได้ไหมคะ
ขอเบิกตัว
ขอยืมตัวตากล้อง
ยืมตัว
อ่ะระหว่างนี้ขอ sound check ดีกว่าว่าเขาจะอยู่ข้ามคืนนี้ไปได้หรือเปล่า หนึ่งสองสามดูแล้วไม่น่ารอด ดูแล้วไม่น่ารอดคืนนี้
มา งั้นเดี๋ยวพวกเราเป็นถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปดี
ทั้งสองอันเลยไหม
โอเค งั้นถ่ายรูปด้วยกันก่อน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันก่อน
มีท่าไหมคะแฮชแท็กไหม
ถ้าแฮชแท็กนะคะ
ถ้าแฮชแท็กนะคะ มือซ้ายทำแบบนี้ มือขวาทำแบบนี้ แล้วก็เอามาประกบกันนะคะ
โอเคโพสท่ากันนะคะ โพสท่าสวยๆเลย อ่ะพร้อมแล้ว one two three
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเป็นวิดีโอนะคะ เป็นอะไรดี พวกเรา BNK48 แล้วทุกคนก็วู้ไปด้วยกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอเสียงดังฟังชัดนะทุกคน มา
หนึ่งสองสาม
พวกเรา BNK48 เย้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอให้สนุกนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งให้กับ BNK48 ครับ
BNK48 の皆さんでした。今一度盛大な拍手をお願いします。
เมื่อกี้นี้นะฮะ
นี่จะบอกว่าที่วิ่งเก็บขวดเนี่ยเต้นได้ทุกคนนะคะ
เมื่อกี้หลังเวทีเต้นกันฉ่ำๆนะฮะแฟนคลับ BNK อย่าเพิ่งกลับนะ
ใช่แล้ว
เพราะเรามีนะฮะ
โอ้
อดีตนะฮะ นักร้องวง AKB48 นะฮะ คุณอิวาสามิสกิ จะมีคอนเสิร์ตขึ้นนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ในตอนช่วงโซโล่แล้วนะครับ ออกมาหลังจากโซซุเกียว แล้วก็มาเปิดเป็นโซโล่นะครับ
BNK48 のファンの皆さん、まだ帰らないでください。